อ้าว โอ้โห นี่ขนาดกดคูณ5เบคอนนะ ยังไม่ได้เป็นเบคอนเลย เห็นขวามือตรงนี้ไหมฮะ อันนี้คืออีเวนต์นะครับ อีเวนต์ เบคอน แต่ว่าเป็น Piggy นะฮะ นี่ผมเลือกห้องหลายรอบมากเลยนะ ไม่ได้เป็นเบคอนสักที มันคูณ5จริงไหมเนี่ย อุตส่าห์ซื้อ กะว่าจะมาดูหน่อยว่าเบคอน Piggy เป็นยังไง เพื่อนตามเรามา เชื่อเรา เชื่อเรา <laughs> อะไรก็ไม่รู้คูณ5นี่นะฮะ ผมซื้อคูณ5เบคอนไปแล้วนะครับ แล้วก็ปลดล็อกอีเวนต์ skin ของ Piggy นะฮะ คือจริงๆแล้ว skin นี้เนี่ย สามารถได้ด้วยการเคลียร์ทุก chapter นะครับ 12 chapter ถ้าเคลียร์หมดแล้วเราจะสามารถปลดล็อก skin นี้ได้นะครับ แต่ว่าผมเล่นแค่ chapter แรก chapter เดียวนะครับ chapter อื่นไม่ได้เล่นเลย ซึ่งมันมี option ให้เลือกนะฮะ สามารถใช้ Robux ในการซื้อ skin ได้นะครับ 2,000 Robux เลยนะฮะ แพงอยู่นะ แต่เพื่อ Piggy เบคอนนะครับ แล้วเมื่อไหร่จะเล่นเสร็จในห้องนี้ กว่าจะได้เป็นเบคอน นี่คือสภาพของ Piggy นะครับ ที่ ทำไมห้องมันมืดจัง เวลา Piggy นะครับ ไปเข้าฟิตเนส ไปปลูกผมมานะก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> จะว่าไปมันก็เป็นหมูเหมือนกันใช่ไหมทั้งเบคอนทั้ง Piggy แต่เบคอนนี่คือเป็นชื่อของผมตัวละคร Roblox เมื่อก่อนใช่ไหม ขาเล็ก กล้ามโต ปลูกผมด้วย สงสัยอยากให้ตียืนกระโดดอยู่ มีแค่2คนเองอะกว่าจะได้ห้อง อันนี้คือ map แรกเลยนะฮะ chapter แรกที่มีลักษณะบ้านเหมือนบ้านของ Piggy นะครับ คล้ายๆกันเลย จริงๆมี 12 chapter นะฮะ แต่ผมนั่งเล่นมาเมื่อกี้เนี่ย ทุกรอบเลยนะ คนเลือกแต่ด่านนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แสดงว่าคนชอบ Piggy กันเยอะมากนะ มันมีความคล้าย Piggy อยู่ใช่ไหม หมายถึงด่านนะฮะ ก็เลยแบบเลือกด่านนี้กัน เพื่อนอยู่เล่นด้วยกันสักพักกว่าจะได้เป็นเบคอนเนี่ย มีคนมาไหมมีคนมาละ ไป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 เคลียร์กัน ไม่ตีไม่ตี มาดีวันนี้ กว่าจะได้เป็น ตรงนี้มีอันหนึ่งตรงนี้มีอันหนึ่งนี่เดี๋ยววางนี้ไว้ให้นะ จะได้เดินระวังระวังกันหน่อย อ้าว มีคนเปิดไปแล้ว ไม้ ตรงนี้แล้วกัน ยังไงก็ต้องเหยียบ อันนี้อีกอันหนึ่งอ้าว ไม่ได้แฮะ เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> คือไม่ได้จะปล่อยนายนะ แต่ว่าพอดีว่ามีเหลือแค่คนเดียวอะในแมป ไม่จะเข้ามาให้ตีทำไม หมดยัง เอายังมีคนอื่นอีกเหรอ ได้ยินเสียงวิ่งอยู่นะฮะ แต่ไม่รู้ตรงไหน นายทรงผมเดียวกับเรา นายผมเบคอน ไปนั่งเก้าอี้อะไรอยู่ตรงนู้น เราเบคอนเหมือนกัน แต่เราเบคอน Piggy ไม่ไปเคลียร์ของกันนะ ไม่ตีเนี่ย ไม่ตี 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 friendly เอาเราวิ่งเข้ามาทำไมเนี่ย นี่ก็เต้นอีก จริงๆแล้วมิสเตอร์พีเนี่ยให้ยาไปผิดสูตรนะครับ ให้ยาเร่งกล้ามนะ <laughs> แล้วก็ยาปลุกผมกับ Piggy นะครับ จริงๆแล้ว Piggy ไม่ได้เป็นอะไรนะฮะ พอทักไปปุ๊บเบคอนเอ้ยคูณ5ทำงาน รอบนี้ไม่ปล่อยนะเพื่อน รอบนี้เราจะไล่ล่า ด้วยกล้ามอันแข็งแกร่งของเรา มีกับดักกี่อันนะ6อันใช่ไหม กี่วิเนี่ย20หรือเปล่า เรามาแล้วเพื่อน เรามาพร้อมกล้ามอันใหญ่โต โอ้โห คนเดิมนี่หวัดดี มานี่ ไม่ต้องปิดประตู รู้ว่าจะปิดเอาไม่ปิดด้วย ไปไหน ไปไหน <laughs> วิ่งมาหลบมุมทำไมเนี่ย ไปเลยคนหนึ่ง คนแรก เฮ้ย เราหยิบได้ด้วยเหรอ มันเป็นรูปมือ หยิบไม่ได้ อันนี้ต้องวางไว้ เดี๋ยวเขารอด ตรงนี้ที่หนึ่ง มุดไม่ได้ วางไว้ อ๋อ อยู่ข้างล่าง อยู่นี้หมดเลย หวัดดีคุณโรเบิร์ต ปึ๊บ ไม่ถึง ไม่ถึง อ้าว นี่ยืนเฉยๆ <laughs> ไปก่อน ไม่ปล่อยรอบนี้ตีหมด ให้คุ้มค่ากล้ามหน่อย 2,000 Robux ไหนจะคูณ5อีก มานี่ จะไปไหน วิ่งวนทำไม วางไว้ตรงนี้อันหนึ่ง อ่ะ โอเค วางไว้ละ มีทางรอดใช่ไหมในห้องน้ำมีไหม มีเปล่า อ้าว มีนี่ ผมใช้วิธีการแบบ ดักหน้าดีกว่า เขาต้องวิ่งเข้ามาอีกแน่เลย มีประแจกับแฉลงอยู่ข้างบน เขาเปิดหรือยัง ขอดูหน่อยว่าแฉลงเปิดหรือยัง อ้าว อยู่ตรงนี้นี่เอง อ๋อ เสียงอันนี้เหรอ เหยียบกับดักเหรอ เสียงเหมือนต่อยอะ มุด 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 ไม่มุด เดินตามนี่คือไม่ทันใช่ไหมเนี่ย ต้องวางกับดักดัก หรือไม่ก็ดักทางตรงนู้นตรงนี้ อ้าว ปิดประตู อ้าว <laughs> ชุดอะไรเนี่ย ไปไหน เหลือเธอคนเดียวแล้วนะ ข้างบนลงไม่ได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ มีทางลงอีกอันนึง ผมต้องใช้วิธีการ ดักหลังประตูครับ วิ่งตามไม่ทัน ประแจยังไม่เปิดแต่แฉลงเปิดแล้ว ประแจอยู่ที่ห้องน้ำข้างบน <laughs> ไม่มาจะโกรธแล้วนะเพื่อน เพื่อนเหลือเพื่อนคนเดียวนะ เพื่อนมาให้ตีซะดีๆ เพื่อนเรียบร้อย หมดยัง ยังไม่หมดอีกเหรอ มีใครอีกอะ ตีไปหมดแล้วนี่ รอคนมา spawn หรือเปล่า เขา spawn ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเขา spawn ตรงนี้ผมวางกับดักตรงนี้ได้ไหม วาง <laughs> เหยียบ ตั้งแต่เริ่ม ไม่ทันได้ระวังตัว ไม่เห็นมีใครแล้วอะทำไมไม่ game over อะ หรือว่ามีคนไปแอบ นี่ไง ยืนอยู่ตรงนี้ โอ้ย รอตั้งนาน ไม่เดินเราตีนะ ตีนะ หมดยัง ยังไม่หมดเอามีคนเหยียบกับดักข้างบน เหยียบตรงประตู <laughs> คนเดิมนี่อ๋อเขาใช้ respawn นี่เอง ไปไหน ลงมาหยิบอะไรตรงนั้น มานี่ มาให้ตีซะดีๆ เขาลงไปข้างล่างแน่นอน มาด้านนี้ หลังบ้านแน่นอนครับชัวร์นี่ไง นี่ไงนี่ไงหวัดดีโดนแล้ว ประแจ ยังไม่หมดยังมี <laughs> ใครเหยียบอีกอะ เหยียบกับดักนี่ไง มา เอ้ยไปไหนไปไหนจะคานไปไหน หมดยัง โอเคหมดแล้ว ผมเพิ่งเห็นนะว่าเขาแถมเบคอนมาให้ด้วยนะครับพอปลดล็อกอีเวนต์มาแล้ว 12,000 เบคอนเอ้ยเบคอน <laughs> ไบคอนนะครับเบคอนนะฮะ มี skin อะไรสวยๆอีกบ้างอ่ะเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะน่ารักดี ส่วนใหญ่จะเป็นของยูทูบเบอร์ใช่ไหม หลายๆคนที่เคยเล่นแบบนี้นะครับเฮ้ยนี่มัน Siren Head นี่ 15,000เลยเหรอ Siren Head ก็น่าสน <laughs> 15,000มัน 15,999 เบคอนนะครับซื้ออีก2รอบใช่ไหม อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ อีกนิดนึงเอง แถมให้หน่อยก็ไม่ได้ มา Siren Head เรียบร้อยมาแล้ว ทีนี้มาดูกันว่าคูณ5มันจะทำงานไหมนะครับ คูณ5มันก็ทำงานดีนะฮะ นี่คือ Siren Head เวอร์ชันเบคอนนะครับ มันจะน่ากลัวหรือมันจะตลกดีอะ คือปกติตัว Siren Head ต้องแบบสูงๆใช่ไหมอันนี้คือแบบเล่นกล้าม แล้วก็ <laughs> เป็น Siren Head เพื่อน เพื่อนจะไปไหน มีกี่คนเนี่ย ซักผ้าก่อนไหมเพื่อนตู้ซักผ้าอยู่ตรงนี้มาซักผ้าก่อนเร็ว ตอนเข้ามาเอานี่ไงสะอ้าววิ่งมาพอดีเพื่อน ไม่ได้กดด้วยนะทำไมไม่มีเสียงอ่ะเสียง Siren Head อ่ะ มีสักหน่อยก็จะดี <laughs> นั่นไม่ใช่ Siren Head เอาวิ่งมาเองนะ เพื่อนอยู่ไหน นี่ไง เพิ่งเห็นว่าใส่แบบเป็นกรงเล็บด้วยนะฮะ Siren Head มีกรงเล็บด้วยเหรอ เหมือนเป็นถุงมือใส่กรงเล็บอ่ะ มีแอนิเมชันแบบเอียงคอด้วยเมื่อกี้นี่ หลอน กับดักมี7อันนะฮะ แต่เหมือนกันต้องซื้อ skin หรือเปล่ากับดัก ไปไหนแล้วเพื่อนวิ่งอ๋อนี่มีคนใหม่มาฮะผมก็ลืมเลยวางตรงนู้นด้วยเอ้าจะวิ่งมาหาทำไม ตื่นเต้นดีใจเจอ Siren Head อะไรประมาณนั้นเหรอเปิดไปเปิดไปเดี๋ยววางกับดักตรงนี้ก่อนเวลามีคนมาใหม่เหลือแค่ประแจกุญแจขาว USB วางไว้อันนึงนะตรงนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวยิงมาทำไม อ้าว <laughs> ชนเองอีก เอายังไม่หมดเหรอ อ๋อมีคนมาใหม่ ไม่เหยียบด้วยนะกับดัก วางอันนึงแล้วกัน ไม่ได้ใกล้กันเกิน คนเดิมป่ะเนี่ยที่กระโดดมาเมื่อกี้เอ้ยมีดสวย มีดสวยเอาวิ่งมาอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย เรียบร้อย <laughs> คือแบบตื่นเต้นใช่ไหมเจอ Siren Head ต้องวิ่งมาชน